สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะการใช้โดรนเพื่อการเกษตร นำโดยท่านหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ท่านทวีศักดิ์ทิมคล้าย และได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกเอกธนัทเจริญสุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ซึ่งที่ผ่านมาสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ได้ร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อให้เกษตรกรมีการพัฒนา และสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมนำมาใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่นาแปลงใหญ่ จังหวัดพิษณุโลก เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเพิ่มศักยภาพในการผลิตทางการเกษตรให้เกิดประสิทธิภาพ สามารถรองรับการพัฒนาเข้าสู่เศรษฐกิจยุคสมัยใหม่ สร้างความตระหนักรู้ในการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร พร้อมทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ภายใต้ยุทธศาสตร์ 20 ปี การสร้างความสามารถในการแข่งขัน เพื่อให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วจำเป็นต้องยกระดับการผลิตและการใช้นวัตกรรมในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และการพัฒนาอย่างยั่งยืนให้กับกลุ่มเกษตรกรปลูกข้าวนาแปลงใหญ่จำนวน 3 กลุ่ม ได้แก่ 1. วิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแหลมโพตำบล บ้านกลาง 2. วิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยบ้านแหลมโพตำบล บ้านกลาง 3. วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ข้าวบ้านคลองคู ตำบลท่าโพ ในการนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถใช้โดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถูกตามหลักข้อกฎหมายในการบินโดรน ซึ่งระยะเวลาการดำเนินการในการจัดโครงการพัฒนาทักษะการใช้โดรนเพื่อเกษตร มีระยะเวลาดำเนินการ 2 วัน ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เป็นการจัดอบรมภาคทฤษฎีด้านกฎหมายข้อกฎหมายที่ควรระมัดระวังในการบินโดรนการเกษตร และการฝึกบินจำลองเบื้องต้นผ่านโปรแกรมการบินโดรนจำลอง เพื่อให้เกิดความแม่นยำก่อนปฏิบัติ ใช้โดรนขนาด 20 ลิตร และวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เป็นการฝึกปฏิบัติการบินโดรนเพื่อการเกษตร โดยใช้โดรนขนาด 20 ลิตร ในการฝึกปฏิบัติกับสถานที่ปฏิบัติจริง โดยมีทีมวิทยากรจากบริษัทอากริเทคสยาม คุณมนตรีธนสิงห์และคุณนรินทาเลิศธราทรัพย์เป็นผู้อบรมสอนทั้งภาคทฤษฎีและในภาคปฏิบัติ ท้ายสุดนี้สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ขอขอบคุณท่านนวรัตน์แก้วแจ้งเกษตรอำเภอเมืองพิษณุโลก และคุณทัศนีเดชน้อยเกษตรตำบล บ้านกลาง คุณจรัญเพชรช่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านกลาง ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดโครงการ คุณอุศนีจุ้ยแหววผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านกลาง ที่ช่วยประสานงานและสนับสนุนค่าดำเนินงานในการจัดโครงการ และเกษตรกร ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านที่ให้ความร่วมมือทำให้การจัดโครงการผ่านไปได้ด้วยดี